สวัสดีครับ วันนี้โครงงานของกลุ่มผมนะครับจะนำเสนอโครงงานเรื่องการสกัดคอลลาเจนจากเกล็ดปลากระพงปลานิลปลาช่อนนะครับ ผมนายธนิวัฒน์เสวตครับ
ดิฉันนางสาวปวริศาเรืองรัตน์ค่ะ
ผมนายสุรัตน์มันจมาสิงห์ครับ
โดยมีครูที่ปรึกษานะครับ คือดรมนเทียนส่งเสริมนะครับ จากโรงเรียนชลราชสวัสดิ์บำรุงจังหวัดชลบุรีครับ
เริ่มแรกนะครับผมจะพูดเกี่ยวกับที่มาและความสำคัญ คอลลาเจนเป็นโปรตีนที่พบมากที่สุดในสัตว์ พบได้ในส่วนต่างๆของร่างกาย ปกติแหล่งของคอลลาเจนที่สำคัญจะมาจากหนังและกระดูกของวัว หมูและคอลลาเจนจากแหล่งอื่นๆ เช่น หนังและก้างปลา ซึ่งเป็นการแปรรูปสัตว์น้ำ ปลามีความสำคัญทางเศรษฐกิจชนิดหนึ่งของประเทศไทย มีผลผลิตจำนวนมาก ขั้นตอนการถอนเกล็ดทำให้เกิดเศษเหลือทิ้ง โดยเกล็ดปลาประกอบไปด้วยโปรตีนที่เป็นเนื้อเยื่อเกี่ยวพันหรือคอลลาเจนประมาณร้อยละ 41 ถึง 84 แต่ที่ผ่านมาเกล็ดปลามักจะนำไปใช้เป็นอาหารสัตว์ ซึ่งมีมูลค่าต่ำหรือถูกทิ้งเป็นขยะ ดังนั้นถ้าสามารถนำเศษเหลือดังกล่าวมาใช้ให้เป็นประโยชน์ในการสกัดคอลลาเจน น่าจะเป็นแหล่งของคอลลาเจนทางเลือกใหม่ที่มีศักยภาพ คณะผู้จัดทำจึงสนใจศึกษาวิธีสกัดคอลลาเจนจากเกล็ดปลาชนิดต่างๆ ได้แก่ ปลานิล ปลาช่อน ปลากระพงขาว เพื่อเป็นแนวทางในการนำคอลลาเจนมาใช้ประโยชน์ต่อไป วัตถุประสงค์ ข้อ 1 เพื่อศึกษาวิธีสกัดคอลลาเจนจากเกล็ดปลากระพง ปลานิล ปลาช่อน ข้อ 2 เพื่อศึกษาความเข้มข้นที่ต่างกันของ NaOH ในการสกัดคอลลาเจน
ครับต่อมานะครับเป็นวิธีการดำเนินการนะครับ ก็เป็นเริ่มแรกนะครับเป็นตอนที่1นะครับ การสกัดคอลลาเจนด้วยกรดอะซิติกนะครับขั้นแรกนะครับเราจะล้างเกล็ดปลาแล้วก็ตากให้แห้งนะครับ แล้วนำเกล็ดปลามาชั่งน้ำหนัก ทั้งหมด6ชุดแล้วเติมสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ 0.1 นอร์มอลโดยใช้อัตราส่วนของเกล็ดปลาต่อสารละลายด่างเป็น1ต่อ30 และ1ต่อ15 โดยโมลต่อปริมาตรนะครับ จากนั้นนะครับเราจะต้องล้างเกล็ดปลาที่กำจัดแคลเซียมออกนะครับ แล้วนำเกล็ดปลาแต่ละชุดนะครับ มาแช่ในกรดอะซิติกที่มีความเข้มข้น 0.5 โมลาร์นะครับ ให้ได้สารละลายคอลลาเจนออกมา แล้วก็นำสารละลายคอลลาเจนมาแบ่งเป็น 10 มิลลิลิตร เพื่อวัดค่าดูดกลืนแสงของสารละลายที่ส่วนสารที่มีความยาวคลื่น 230 และ 280 นาโนเมตร แล้วนำค่าที่ได้มาคำนวณปริมาณคอลลาเจนในสารสกัดคอลลาเจนแบบหยาบ โดยจะมีสูตรว่าคอลลาเจนเท่ากับ y ลบ 0.0948 ทั้งหมดหารด้วย 4.3377 แล้วเปรียบเทียบปริมาณคอลลาเจนของปลาแต่ละชนิด ที่ความเข้มข้นโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่ต่างกันแล้วนำมาบันทึกผลการทดลองครับ
ตอนที่2นะคะ วิธีวิเคราะห์ปริมาณโปรตีนทั้งหมด ชั่งน้ำหนักตัวอย่างเกล็ดปลาใส่ลงในหลอดย่อยสารแล้วใส่เจดาแท็บ2เม็ดเติมกรดซัลฟิวริก ย่อยเป็นเวลา 30-45 นาทีจนได้สารละลายสีฟ้า ตั้งทิ้งไว้ให้เย็นแล้วเติมน้ำกลั่นลงไปค่ะ นำไปกลั่นสารโดยการเปิดก๊อกใส่น้ำหล่อเย็น แล้วใช้ฟลาสเปล่ารอรับสารเปิดให้ไอน้ำกลั่นเป็นเวลา 5 นาทีค่ะ ปิดวาล์วไอน้ำหลอด และนำฟลาสออกจากเครื่องน้ำกลั่น นำกรดบอริก 4% 25 มิลลิลิตรใส่ฟลาสและเติม indicator ใส่หลอดย่อยที่เตรียมไว้ในเครื่องกลั่น โยกคันโยกด่างลงมาเปิด steam ตั้งเวลาในการกลั่นจะได้สารละลายสีเขียว เมื่อกลั่นเสร็จแล้วถอดหลอดย่อยออกนำฟลาสมาไตเตรตกับสารละลาย 0.1 โมลาร์ HCl ทราบความเข้มข้นแล้วแล้วก็คำนวณปริมาณโปรตีนค่ะ
ครับต่อมานะครับเอ้ยเสร็จแล้ว ครับต่อมานะครับเป็นผลการทดลองนะครับ ก็คือจากการทดลองนะครับ ตอนที่ 1 เราจะพบค่าดูดกลืนแสงของคอลลาเจนนะครับ แตกต่างกันโดยพบคอลลาเจนของเป็ดของปลากระพงที่ใช้โซเดียมไฮดรอกไซด์ความเข้มข้น1ต่อ15นะครับ มีค่ามากที่สุดก็คือ 4.4673 นะครับ ที่ความยาวคลื่น 230 นาโนเมตร และ 0.9117 ที่ความยาวคลื่น 280 นาโนเมตร แล้วก็ถ้านำมาคำนวณตามสูตรนะครับ ก็ได้ปริมาณคอลลาเจนแบบหยาบที่ 1.0080 มิลลิกรัมต่อมิลลิลิตร และถ้านำมาวิเคราะห์ปริมาณคอลลาเจนรวมก็จะได้ปริมาณคอลลาเจนรวมอยู่ที่ 5.04 มิลลิกรัมต่อน้ำหนักเกล็ดปลาเปียก 1 กรัมนะครับ
ตอนที่ 2 จากการนำเกล็ดปลาทั้ง 3 ชนิดและคอลลาเจนจากปลากระพงมาหาโปรตีนทั้งหมด ดังตารางที่ 4 จะได้ว่าปริมาณโปรตีนในเกล็ดปลากระพง 53.51% ส่วนเกล็ดปลาช่อนมี 52.1% ส่วนคอลลาเจนจากเกล็ดปลากระพง 10 กรัม มีปริมาณโปรตีนทั้งหมด 1.75% แต่คอลลาเจนจากเกล็ดปลากระพง 20 กรัม มีปริมาณคอลลาเจนทั้งหมด 1.88% ซึ่งเห็นได้ว่าคอลลาเจนจากเกล็ดปลากระพง 20 กรัม มีปริมาณคอลลาเจนมากกว่าเกล็ดปลากระพง 10 กรัมเพียงเล็กน้อยค่ะ
สรุปผลการทดลอง ข้อ 1 ปลาที่มีปริมาณคอลลาเจนมากที่สุดคือปลากระพง และเมื่อเทียบปริมาณความเข้มข้นของ NaOH จะพบว่า 1 ต่อ 15 กำจัดแคลเซียมได้ดีกว่า 1 ต่อ 30 ข้อ 2 ปริมาณคอลลาเจนในเกล็ดปลามีเพียงน้อย หากเทียบในเกล็ดปลา
ครับกลุ่มผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ
เราต้อง